อัพพี่ดาราแบบน้องพั้นรักแมวทำเรื่องมากสว่างขึ้น10เบอร์นี่แขนใคร แขนปกติคือสีนี้ นะคะใครที่มีผิวคล้ำแบบเราแล้วสงสัยว่าทาแล้วมันจะเนียนหรือเปล่า บอกเลยว่าในชีวิตจริงอ่ะมันเนียนนะ อันนี้คือแบบในกล้องเนาะยิ่งขาวสว่างขาวโบ๊ะไปอีกนะคะ เดี๋ยวทาข้างนี้ให้ดู แล้วมันมีความเกลี่ยง่ายมากเหมือนทาโลชั่นธรรมดาปกติ พวกแบบโทนอัพแบบเนี้ย มันจะต้องเหมือนพอกเนาะอันเนี้ยคือเหมือนทาโลชั่นเลย ทาไปแบบเนี่ยดูนะ นับ1 2 3เสร็จอะว่างั้น นี่อ่ะกลืนแล้วนะเห็นปะ แค่นี้เลย เสร็จแล้วขาวเท่ากันเราเห็นปะอันนี้คือไม่ได้แบบโบกอะไรมาเพิ่มเลยนะ ก็คือทาอันนี้ ก่อนถ่ายคลิปเนี่ยแล้วก็ทาให้ดูนะคะ เหมือนกันเลยเห็นปะสว่างขึ้นแบบ10เบอร์จริงๆจากตอนแรกเนาะเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงขายดีมาก มันใช้งานง่ายมากเกลี่ยง่ายเกลี่ยไวค่ะ ไม่ต้องพอกไม่ต้องอะไรเลย คือทาเหมือนโลชั่นปกติ เสร็จปุ๊บมันก็จะทำให้ผิวเราสว่างขึ้นเลยในทันที จะไปคาเฟ่ไปเที่ยวสิ้นปีนี้จะไปถ่ายรูปนะคะ ทาไปเลยค่ะคุณแม่สว่างขึ้นแบบไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์เลย คือเหมือนทาฟิลเตอร์ในชีวิตจริงอ่ะอันเนี้ยพิกัดในตะกร้าเลยค่ะ